กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย ครีมการนิเย่เมเทอร์โบไลท์ออยล์คอนโทรลลูกอมฮอล
และแล้วก็มาถึงช่วงวินาทีแห่งความระทึกค่ะเมื่อสักครู่นะคะขอบอกว่าอาหารจานที่เผ็ดร้อนแสบทรงขนาดนั้นเนี่ยพี่โก้เนี่ยยังกินได้แบบสบายๆใช่ไหมคะ <laughs> แต่ระดับปะเปี๊ยะแล้วระดับมนุษย์มหัศจรรย์อย่างพี่โก้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะเพิ่มดีกรีความเผ็ดความหฤโหดมากกว่านี้อ่า
เฮ้ยเปียะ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 
หืม
ช่วงที่แล้วที่ดูไปเนี่ยนะที่โก้กินเนี่ยนะพี่ว่าลิ้นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะมันก็เกินจะทานทนแล้วอะยังจะมีโหดกว่านี้อีกเหรอครับเนี่ย
อืม จะบอกว่าความมหัศจรรย์ของพี่โก้มนุษย์พริกนี่นะคะจะสะกดทุกสายตาให้เซอร์ไพรส์กันเลยค่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอถ้าพูดขนาดนี้นะครับต้องรีบไปชมกันเลยครับว่าจะอึ้งจะโหดอย่างที่เปียะว่าจริงหรือเปล่าครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
โหดกว่านี้อีกเหรอเปียะ
แน่นอน
กระบี่ท้าชิง
ช่วงที่แล้วได้ชมความทึ่งตะลึงของหนุ่มโก้ในการรับประทานเมนูสารพัดพริกกันไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เราจึงขอคลายร้อนให้หนุ่มโก้ด้วยเครื่องดื่มเย็นๆ <laughs> แต่จะคลายร้อนหรือว่าเพิ่มความร้อนคุณผู้ชมก็ลองตัดสินดูเอาเองนะครับ
ไหวไหมคะ อ่ะเราให้ดื่มน้ำกันดีกว่า มาค่ะ และนี่คือน้ำเย็นๆ แต่คุณผู้ชมคะ ไม่ใช่น้ำธรรมดาไม่ใช่น้ำผลไม้ปั่น เป็นพืชเหมือนกันแต่เป็นน้ำพริกปั่นค่ะ
นี่คือพริกปั่นครับ ด้วยปริมาณพริกขี้หนูจินดาสีแดงสดราวๆหนึ่งร้อยเม็ด ปั่นกับน้ำแข็งจนเป็นสมูทตี้ชื่นใจ <laughs> แต่ถ้าใครกินเข้าไปคงไม่ชื่นใจอย่างที่คิด
เราจะมาดูกันว่า มนุษย์พริกอย่างคุณโก้จะทานได้ไหม ไหวนะคะ
ไหวครับ
เชิญค่ะ
ดูดน้ำพริกปั่นอย่างสดชื่นสบายใจจริงๆพ่อคุณ
ร้อนไหมคะ
ไม่เลยครับ เหมือนน้ำเปล่าเลยครับ
เฮ้ย
แน่ใจครับ
นั่นจะทำอะไร
กลิ่น
โอ้ยเปิดฝายกสดเลยเลยว้ายสุดยอด
ขอโทษนะ อย่าทำอะไรหนูนะ
ครับ
นี่คือ เศษพริกเนี่ยนะเศษพริกที่ปั่นเนี่ยเข้าด้วยกันมันลอยอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วคุณโก้ก็ดื่ม อย่างนี้ค่ะ อืม
โอ้ยเกินบรรยายครับ
โอ้ เห็นคุณโก้ทานแบบนี้นะคะ ขอลองได้ไหมคะ
อะไรนะ <laughs> ปอเปี๊ยะอยากจะลองทานบ้างเหรอโอ้ยเดี๋ยวก็รู้ว่าจะสู้ความเผ็ดกับเขาไหวไหม
ขอไปส้มตำก็พอนะ
ครับ
นั่นไงไม่ทันไรถึงขั้นคายออกมาซะแล้ว ก็บอกแล้วว่ามันเผ็ด
คุณผู้ชมคะ ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คำเล็กๆเลย มะละกอเส้นหนึ่งกับเศษพริก เดี๋ยวนะคะ คือมันเผ็ดมากจริงๆคือ กินได้อีกอะ
โอ้โหขนาดน้องปอเปี๊ยะว่าเผ็ดขนาดนี้แต่หนุ่มโก้ยังโชว์กินได้อีก
ขอพักขอพักแป๊บนึง
ทนได้ยังไงเนี่ย แต่ความเผ็ดยังไม่สิ้นสุดครับเพราะหนุ่มโก้ขอโชว์กินพริกขี้หนูแบบสดๆให้เราชม
พริกขี้หนูคุณผู้ชมคิดว่าทานกันเต็มที่ได้กี่เม็ดคะ
นั่นมันพริกขี้หนูนะโก้โอ้ยส่งเข้าปากเต็มกำเคี้ยวเป็นถั่วทอดดังกรวบกรวบเลยทีเดียว หยิบเอาหยิบเอาเหลือแป๊บเดียวยกหมดถ้วยโอ้โห ไม่มีอาการเผ็ดร้อนเลยสักนิด
ตอนนี้นะคะ จากพริกขี้หนูที่เราเห็นตรงนี้ หมดถ้วยแล้วค่ะ คว่ำถ้วยแล้ว เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงถามจริง
ไม่เผ็ดไม่ร้อนครับ
เอาน้ำไหม
ไม่ครับ
กินได้อีกไหมอย่างนี้
ได้อยู่ครับ
สุดยอด สุดยอด
ผ่านจากพริกขี้หนูสดๆมาเจอพริกป่นกันบ้างครับ
แล้วพริกขี้หนูป่นที่คุณปรุงใส่ก๋วยเตี๋ยวกันล่ะคะ ผู้ชมคิดว่า ปรุงกันกี่ช้อนอะ
ทันทีที่วางชามก๋วยเตี๋ยวหนุ่มโก้ก็จัดการโรยพริกขี้หนูป่นหมดแก้วกันเลยครับ แดงเต็มชามขนาดนี้จะกินได้ไหมเนี่ย แต่แล้วหนุ่มโก้ก็คีบเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาส่งเข้าปากได้อย่างชิวๆว้ายแก้วเดียวยังไม่หนำใจขอใส่พริกขี้หนูป่นเพิ่มอีกหนึ่งแก้วโรยซ้ำเข้าไปอีกจนก๋วยเตี๋ยวน้ำเมื่อสักครู่กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแดงฉานไปหมดแล้วครับโอ้ยเกินบรรยายจริงๆ และไฮไลท์ครั้งสำคัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
และถ้าหากพูดถึงบรรดาพริกในเมืองไทยที่มีรสชาติเผ็ดร้อนและแสบสันแล้วแล้วก็ต้องนี่ค่ะพริกขี้หนูสวนก็ติดอันดับอยู่ในนั้นด้วย แต่จะเกิดอะไรขึ้นคะหากความเผ็ดร้อนและแสบสันของพริกขี้หนูสวนไปอยู่บนอวัยวะที่บอบบางที่สุดอย่างดวงตา
จับตาดูภาพต่อไปนี้ให้ดีนะครับ โอ้โห นายโก้ลงมือละเลงพริกขี้หนูบนใบหน้าและดวงตาบอกเลยนะครับว่าอย่าลอกเลียนแบบเป็นอันขาด
ค่ะ โอ้
โอ้ยตอนนี้โก้มนุษย์พริกละเลงพริกขี้หนูตำละเอียดบนลำตัวและก็ใบหน้าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
สุดยอดแห่งความเผ็ดร้อนคงไม่มีอะไรจะเทียบได้แล้วนะครับชั่วโมงนี้โอ้ย
เย็นแสบมากเลยอะคะ โอ้
ขนลุกแทน
อยากจะบอกว่าตอนนี้ระหว่างที่ว่าเปี๊ยะยืนอยู่ตรงนี้นะคะยังรับรู้ถึงความร้อนคือไอพริกมันเข้ามาหน้าแล้วตอนนี้และที่เห็นอยู่ตรงนี้ พริกอยู่เต็มหน้าโก้มาดูพริกแล้วอะ พอหรือยัง ขอเข้าตาอีกทีถ้าแน่จริงค่ะ ลืมตา โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมค่ะ สุดๆไปเลยแล้วกินอีก โอ้ ร้อนไหมคะ คงต้องยอมรับแล้วนะคะว่านาทีนี้ผู้ที่พิชิตความเผ็ดร้อนของพริกได้ในทุกระดับและไม่ยอมแพ้ต่อความแสบร้อนระคายเคืองใดๆต้องยกให้หนุ่มเมืองน่านอย่างโก้มนุษย์พริก
เรียกได้ว่าดูได้ชื่นชมได้แต่ห้ามเลียนแบบกันนะครับขอร้องสุดดุเด็ดเผ็ดร้อนต้องยกให้เขาคนเดียวครับ
สุดยอดเลยค่ะมนุษย์พริก
เฮ้ยแสบตาแทนน่ะบ้าหรือเปล่าเปียะเอาพริกไปขยี้ตาอย่างเงี้ยแล้วยังเอาพริกมาทาตามเนื้อตามตัวอย่างเงี้ยโอ้ยเห็นแล้วมันแสบร้อนแทนอ่ะนี่ขนลุกเลยนะเนี่ย
ต้องบอกเลยนะคะว่าความมหัศจรรย์ครั้งนี้เนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในล้านที่คนทำได้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลอกเลียนแบบขอเถอะเพราะว่าอันตรายเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้โอ้
อืม ใช่ครับเพราะว่าฤทธิ์ความเผ็ดร้อนของพริกนี่นะครับแค่ได้กลิ่นนะครับหรือว่ามาสัมผัสตามเนื้อตัวเนี่ยนะตรงผิวหนังบริเวณที่บอบบางเนี่ยถ้าโดนปั๊บนะครับอาจจะทำให้เยื่อบุนี่อักเสบได้ครับเพราะฉะนั้นที่เราชมไปดูไปเนี่ยนะครับชมเพื่อความมหัศจรรย์แค่นั้นพอแล้วฮะ
อืม อ๋อจริงๆถูกต้องค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะไปพบเจอกระบี่มือหนึ่งคนไหนที่เจ๋งกว่าและโหดกว่าพี่โก้มนุษย์พริกแนะนำเข้ามาค่ะปอเปียะและทีมงานรออยู่ค่ะ
อืม เออเนอะเออเนอะแนะนำเข้ามาเนอะเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะมีคนที่กินพริกได้เผ็ดมากกว่าโก้หรือเปล่านะแต่สำหรับโก้มนุษย์พริกนะครับทำได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับเราต้องขอยกให้เป็นกระบี่มือหนึ่งมนุษย์พริก
เออ อยากรู้นะ กระบี่มือหนึ่งมนุษย์พริก
กระบี่มือหนึ่ง